ที่ผ่านมา 8 ปีนโยบายสาธารณสุขไม่มีอะไรใหม่แม้แต่อย่างเดียว ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นความอันตรายต่อสุขภาพของประชาชนนะเพราะว่าทรัพยากรที่มันควรจะไปตกอยู่กับการดูแลสุขภาพของประชาชนเนี่ยมันอาจจะถูกยักถูกย้ายด้วยอำนาจนักการเมืองกับบุคลากรสามารถฮั้วกันได้ผมคิดไม่ออกว่านโยบายใหม่ล่าสุดที่กระทรวงสาธารณสุขลอนช์ออกมานี่คืออะไร ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชาติชาย มุกสงนะครับภาควิชาประวัติศาสตร์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ การแพทย์การสาธารณสุขเนี่ยในปัจจุบันเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งก็คือการแพทย์การสาธารณสุขยุคหลังโควิดว่าเราจะต้องดำเนินการด้านการสาธารณสุขต่อไปอย่างไรเราอาจจะต้องหากลยุทธ์จะต้องปรับตัวมากขึ้นกว่านี้นะครับอย่างเช่นว่าการเกิดขึ้นของฝีดาษลิงเนี่ยเราทำให้เราต้องมาคิดกันว่าโรคฝีดาษซึ่งเคยสงบไปประมาณสัก 2523 เนี่ยฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเกิดกลับมาระบาดอีกเราจะรับมือกับโรคระบาดเหล่านี้ยังไงในการระบาดใหญ่ของโควิด -19 เนี่ยระบบของอสม.หรือระบบการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเนี่ยก็มีสิ่งที่ต้องปรับปรุงใหม่การใช้ระบบการมีส่วนร่วมโดยจิตอาสาจากภาคประชาชนเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืนหรือว่ามันทำให้ประสิทธิภาพประสิทธิผลเนี่ยมันได้ในสถานการณ์ที่ปกติที่ไม่ต้องการเวลาในการเผชิญเหตุเผชิญโรคในเวลานานใช่ไหมซึ่งเขาก็จะมีเวลาไปทำกิจการอย่างอื่นดำรงชีพอย่างอื่นใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าคุณให้อสม.ทำงาน3ปีโดยที่ไม่ได้มีค่าตอบแทนที่เหมาะสมสำหรับเขาเนี่ยมันก็ทำให้เขาเนี่ยดำเนินชีวิตอย่างยากลำบากใช่ไหมครับอันนี้ผมไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะต้องแบบว่าเอาใจอสม.ในการใส่เงินเดือนลงไปโดยใช่เหตุซึ่งก็มันก็จะเป็นการแย่งชิงในการเมืองในการที่จะเอาใจอสม.ไปใช่ไหมครับแต่ว่าเราจะต้องดูว่าเราจะทำให้ประสิทธิภาพของการมีอสม.สามารถที่จะดำเนินการได้อย่างยั่งยืนเนี่ยมันควรจะเป็นยังไง ถ้าย้อนยุคไปถึงจอมพลป.เนี่ยเราก็จะเห็นว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะมีนักการเมืองเนี่ยคอยให้ความอุปถัมภ์ในการทำงานเนี่ยจึงทำให้การทำงานเนี่ยมันเจริญรุ่งเรืองเรียกว่าก้าวหน้าแต่หลัง 14 ตุลาเป็นต้นมาเนี่ยเกิดองค์กรสาธารณสุของค์กรของภาคประชาชนหรือว่าองค์กรที่เป็น NGO ด้านสาธารณสุขหรือว่ากลุ่มผลประโยชน์ที่ไม่ใช่พรรคการเมืองนะแต่เป็นกลุ่มผลประโยชน์ในกระทรวงสาธารณสุขเองและเป็นตัวแทนของแพทย์และก็ของวิชาชีพด้านสาธารณสุขที่เรารู้จักกันคือแพทย์ชนบทมันทำให้การต่อรองอำนาจของแพทย์แล้วก็บุคลากรสาธารณสุขเนี่ยกับฝ่ายการเมืองเนี่ยมันมีจุดต้องมาต่อรองกันแล้วต่างฝ่ายต่างต้อง balance อำนาจกันแต่ปัญหาสิ่งนี้เนี่ยมันไม่ยั่งยืนเพราะว่าพอเกิดรัฐประหารเนี่ยระบบกลไกที่เป็นกลไกร่วมตรวจสอบที่เคยมีความสำคัญในรัฐธรรมนูญ 40 เนี่ยมันหายไปหลังรัฐประหาร 49 ฉะนั้นในกระทรวงสาธารณสุขก็เลยต้องกลับไปวังวนเดิมที่เคยเป็นก็คือเข้าสู่ในระบบราชการที่เป็นระบบอุปถัมภ์โดยนักการเมืองซึ่งมันอันตรายยังไง มันอันตรายก็คือถ้าเราจำกันได้นะก็เกิดกรณีทุจริตยาโดยนักการเมืองเนี่ยใช่ไหมฮะรักเกียรติสุขธนะในการทุจริตยา 3,000 ล้านทุจริตยาครั้งนั้นเนี่ยมันชี้ให้เห็นว่าเมื่อนักการเมืองเนี่ยกับแพทย์กับบุคลากรสาธารณสุขเนี่ย ไม่ได้เป็นฝ่าย check and balance ตรวจสอบและคานอำนาจซึ่งกันและกันเนี่ยแต่เป็นพวกเดียวกันในการที่จะทำงานเป็นลูกน้องในระบบอุปถัมภ์มันก่อให้เกิดคดีแบบคดีทุจริตยาซึ่งมันก่อให้เกิดความเสียหายในระบบสาธารณสุขซึ่งอันนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นความอันตรายต่อสุขภาพของประชาชนนะเพราะว่าทรัพยากรที่มันควรจะไปตกอยู่กับการดูแลสุขภาพของประชาชนเนี่ยมันอาจจะถูกยักถูกย้ายด้วยอำนาจที่นักการเมืองกับบุคลากรอยู่การบริหารเนี่ยสามารถฮั้วกันได้มันจะทำให้ประชาชนเนี่ยก็ได้ผลประโยชน์ตรงนั้นน้อยลงโควิด -19 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เห็นการค้านหรือการตรวจสอบจากบุคลากรด้านสาธารณสุขกันเองเนี่ยเท่าการดำเนินการในยุค 30 บาทยุคแรกๆหรือว่ายุคการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยที่การดำเนินนโยบายด้านสาธารณสุขปราบโรคว่ายน้ำลูกน้ำยุงลายอะไรพวกนี้หรือไข้หวัดนกพวกนี้ มีการตรวจสอบมีการถกเถียงมีการเสนอข้อคิดเห็นที่มาจากด้านสาธารณสุขด้วยกันเหมือนขัดแย้งกันนะแต่มันเป็นการขัดแย้งในทางวิชาการซึ่งทำให้ประชาชนได้ประโยชน์ เหล่านี้เราไม่เห็นในช่วงการปราบโควิดที่ผ่านมา ที่ผ่านมา8 ปีนโยบายสาธารณสุขไม่มีอะไรใหม่แม้แต่อย่างเดียวผมนั่งไล่ดูรีวิวดูเนี่ยทุกสิ่งที่ทำคือตั้งแต่ยุคทักษิณยุคแรกผมคิดไม่ออกว่านโยบายใหม่ล่าสุดที่กระทรวงสาธารณสุข launch ออกมานี่คืออะไรเนาะแค่ปรับปรุงสิ่งที่ดีอยู่แล้วให้มันแบบดียิ่งขึ้นไปเนี่ยก็ยังไม่เห็นสิ่งที่ต้องจับตาดูก็คือการออกนโยบายแย่งชิงมวลชนที่เป็นอสม.ส่วนมากก็จะว่ากันด้วยข้อสิทธิผลประโยชน์กับค่าตอบแทนใช่ไหมซึ่งข้อมันก็คือขึ้นอยู่กับว่าพรรคการเมืองเหล่านั้นเนี่ยเสนอไปแล้วเนี่ยเข้าไปทำได้มากแค่ไหนใช่ไหมครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะเห็นหลังจากนี้ก็คือสิ่งที่ทำให้ระบบของอสม.หรือว่าอาสาสมัครภาคประชาชนเนี่ยมันมีความยั่งยืนและมีความอิสระจากภาคการเมืองเพราะอสม.เนี่ยมันเป็นการเมืองภาคประชาชนด้านสาธารณสุขของประชาชนฉะนั้นเนี่ยบทบาทที่จะต้องดำรงอยู่อย่างอิสระเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนโยบายพรรคการเมืองใดก็ตามเนี่ยที่ออกมาเกี่ยวกับกสม.เนี่ยสิ่งที่เรายังไม่เห็นก็คือเรายังไม่เห็นความเป็นอิสระหรือการต่อรองได้ความเป็นกลุ่มเป็นก้อนขององค์กรที่เรียกว่าอสม.ดังนั้นเนี่ยเราจะมองเห็นว่าอสม.เนี่ยบางครั้งก็เป็นแค่แขนขาของระบบกลไกราชการทำให้ขาดความอิสระหรือสิ่งที่ควรจะทำให้ประโยชน์ของประชาชนด้านการดูแลรักษาป้องกันโรคมันดีหรือว่ามันเพิ่มประสิทธิภาพได้มากกว่านั้นอีกซึ่งในกลไกของรัฐธรรมนูญ 60 เองเนี่ยก็ไม่ได้ให้บทบาทในตรงนี้ไว้อย่างมีนัยสำคัญซึ่งต่างจากในกลไกของรัฐธรรมนูญ 2540 2540 ใช่ไหมครับที่จะให้บทบาทอสม.และการมีส่วนร่วมของการเมืองภาคประชาชนชัดเจนฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องจับตามองก็คือว่าอสม.เนี่ยจะสามารถเป็นกลุ่มผลประโยชน์ใหม่เป็นเครือข่ายผลประโยชน์ที่จะมาต่อรองในทางการเมืองเพื่อให้องค์กรเนี่ยของตัวเองเนี่ยทำเพื่อประชาชนอยู่ข้างประชาชนเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่มีกลไกตรงนี้มาหรือว่าทำให้พรรคการเมืองต่างๆเนี่ยแย่งชิงคุณแล้วก็เอาคุณไปเป็นลูกน้องแล้วก็ทำให้ประโยชน์ที่คุณจะทำให้เนี่ยอาจจะตกไปอยู่กับพรรคการเมืองไม่ได้ตกมาอยู่กับฝ่ายประชาชนอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างแต่ก่อน